เอ๊ะ ทำไมหน้าคุณเป็นแปลกๆวะ เพื่อนหนีอะไร แล้ววันนี้จากคนนี้ ไปแล้ว ไม่ไป ไม่ซื้อแล้ว ไม่ซื้ออาหารแล้ว จบ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อแล้ว ไม่ซื้อ โอ้โห เฮ้ย ไม่สัตว์ โดนไม่ได้ใช่ไหม อะไรล่ะ ข้ามโดนัทไป เอ้ย ไม่ตายด้วยนะ อี โอเค สปอนเซอร์โค้กมาอยู่ตรงนี้ละ มา เดี๋ยวเราไปกันเถอะ ชึบ ข้ามไป ห้ามโดน ห้ามโดนตรงสีขาวกับสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาล สีน้ำตาล โอเค โอเค ชึบ มา มาแฮ อีเฮ เอาไปเชฟไป ไม่กลัว ให้เหยียบตรงไหน นี่เหรอ ก็ปิดเสียงได้ไหม น่ารำคาญมาก เออ ชึบ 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 โอ้โห ชึบ ปัดกับปัด ชึบ เราต้องลงตรงไหน ฮะ ลงตรงนี้ อ้าว เฮ้ย อีปัด เราต้องไปตรงนี้ใช่ไหมครับ เราต้องไปตรงไหนอะ สปอนเซอร์ยังไม่รู้เลย ตรงนี้อะ <laughs> สปอนเซอร์ของ คน มาครับ แล้วก็เป็นบันไดต่อไป จะลงตรงไหนวะ อ๋อ ตรงจุดเซฟพอดี กระโดดไป กระโดดไป ชึบ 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 โอ้โห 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 โอ้ย ชึบ เอ้ย ไปแล้วครับวะ เฮ้ย นายอะ อยากกินโซลูใช่ไหม ฮ่า ไม่ ตบเลย เออ คนแปลกหน้า เนี่ย อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว โดน หับ โอ้โห เย็ดแม่ อย่านะ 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 โอ้ชิบมาโอ้โห ตายเฉย เดี๋ยว โอเค สปอนเซอร์มาอยู่ตรงนี้แหละ โดนได้ไหม น่าจะโดนไม่ได้นะ ไม้นี่แหละโดนได้ มาครับ จะโอ้ชะ ไปแล้วจ้า อีอ้วน เราอยู่กับพ่อก่อน What the hell? อ้าว มีอะไรกับพ่อเฉย What? What? นี่คือบันได หรือว่าเปลือกข้าวหวย มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับทุกคน เราไปตรงไหนดี เดี๋ยวก่อนนะ เราไปตรงไหนดีนะ โอ้ย ตรงนี้เหรอ อุ้ย ถึงเส้นชัยแล้ว โอเค ถึงแล้ว กด save save สิวะ เฮ้ย ดี ได้ achievement นะ มาดิ จำ เออ ไม่ใช่จำแล้ว นี่มันวิ่งเร็ว ไอ้เฮ้ มันโคตรวิ่งเร็วจัด มันวิ่งเร็วจัด จำ เฮ้ย หวัดดีเพื่อน เฮ้ย นายอะ หวัดดี ฉันจะไม่ทิ้งนายตลอดนะ อีอี จบคลิปเพียงเท่านี้